สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมเรื่องราวหลวงปู่สวงช่วยพระนางผมหอม ท่านผู้ชมรู้ไหมครับว่า เรื่องที่ผมเล่ามานี้ ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ที่สุด เป็นเรื่องสำคัญที่สุด และเป็นเรื่องพิเศษที่สุด ที่หลวงปู่สวงท่านได้ทำในภพชาตินี้ และเป็นเรื่องอภินิหารปาฏิหาริย์มากที่สุด เท่าที่ท่านเคยแสดงมา หลวงปู่สวงท่านละสังขารไปแล้ว ยี่สิบสาม ปี ท่านยังสามารถทำภารกิจที่ยิ่งใหญ่เรื่องนี้ได้ โดยร่วมกับคณะลูกศิษย์ไม่กี่คนที่ท่านได้คัดสรรมาร่วมทำภารกิจในครั้งนี้ ท่านผู้ชมครับ ในโลกนี้จะมีใครบ้างที่สนใจและเอาใจใส่ตัวอักษรปริศนาของหลวงปู่สวงเพียงไม่กี่ตัว แล้วนำไปสู่การเดินทาง นำไปสู่การทำภารกิจอันยิ่งใหญ่ นำไปสู่การทำภารกิจช่วยพระนางผมหอมในอดีตชาติ ภารกิจหลวงปู่สวงช่วยพระนางผมหอม เป็นภารกิจปิดทองหลังพระที่ไม่สามารถเปิดเผยความจริงได้ และเรื่องนี้ก็จะไม่มีการเฉลยว่า พระนางผมหอมในภพชาติปัจจุบันท่านเป็นใคร ท่านผู้ชมที่ได้ชมคลิปเรื่องนี้ และลูกศิษย์หลวงปู่สวงคิดและพิจารณาเอาเองว่าท่านเป็นใคร แล้วถ้าหากแม้นว่าพระนางผมหอมท่านหายดีแล้ว ท่านออกมาเล่าเรื่องในช่วงเวลาตอนที่ท่านนอนป่วยไม่รู้สึกตัว แล้วดวงวิญญาณของท่านได้ไปพบเจอเรื่องราวต่างๆ และเรื่องนั้นมาตรงกับเรื่องหลวงปู่สวงช่วยพระนางผมหอม เรื่องนี้ก็จะโด่งดังระดับโลกขึ้นมาทันที แต่ถ้าเรื่องนี้พระองค์ท่านหายป่วยแล้ว ท่านไม่ได้เล่าอะไร ก็จะมีเพียงเรื่องเล่าในตำนานของหลวงปู่สวงในคลิปช่องนี้เท่านั้น ส่วนผมและบุคคลหลายๆท่านที่ได้สนับสนุนโอนเงินมาช่วยค่าใช้จ่ายในภารกิจครั้งนี้ ทุกท่านมีเจตจำนงตั้งแต่ต้นแล้วว่า จะร่วมทำภารกิจปิดทองหลังพระ ผลจะสำเร็จหรือไม่เราก็ไม่อาจรู้ได้ แต่ทุกคนคิดตรงกันว่าต้องทำ ทำดีกว่าไม่ได้ทำ และทุกอย่างต้องรีบดำเนินการ ก่อนจะสิ้นปีพ.ศ. สองพันห้าร้ หกสิบห้า หรือที่หลวงปู่สวงท่านเรียกว่าชนำดอกมวย ซึ่งแปลว่าพศสิบเอ็ด ภารกิจในครั้งนี้มีชาวกัมพูชาหลายๆท่าน ได้ร่วมเดินทาง ได้ช่วยงานแต่ละอย่าง และแต่ละหน้าที่ส่วนผมเป็นตัวกลาง เป็นสะพานเชื่อม และเป็นผู้ดำเนินการหลักๆ เรื่องนี้คนไทยหลายๆท่านที่ได้สนับสนุนค่าใช้จ่าย อันเป็นส่วนสำคัญหลัก บอกผมว่าไม่ต้องเล่าเรื่องนี้หรอก แต่ผมบอกว่าควรเล่าเพื่อสรรเสริญบารมีหลวงปู่สวง และเพื่อเป็นเกียรติประวัติแก่ผู้ที่มีจิตใจรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ได้ร่วมกันสนับสนุนค่าใช้จ่ายทำให้ภารกิจในครั้งนี้ ลุล่วงไปด้วยดี ทุกคนมีความสุขใจที่ได้ทำหน้าที่ที่ควรทำ ส่วนจะมีผลสำเร็จมากน้อยแค่ไหน ทุกคนเฝ้ารอลุ้นมาจนถึงปัจจุบัน หลายๆท่านเอาใจช่วย ผมได้เล่าเกริ่นเรื่องราวที่มาที่ไป พอให้ทุกท่านได้เข้าใจเรื่องราวมาพอสมควรแล้ว ขอเชิญทุกท่านติดตามรับชมเรื่องราวต่อจากตอนที่แล้ว ในคลิปตอนที่แล้ว ผมได้เคี้ยวยาโอสถทิพย์จากสวรรค์ชโลมน้ำค้าง ถวายพระนางผมหอมเพื่อรักษาพระอาการป่วย และเป็นการเพิ่มธาตุไฟในพระวรกายของพระนาง ตามที่อาจารย์หญิงลัคนาชาวกัมพูชาบอกมา โอสถทิพย์จากสวรรค์นั้นมีความร้อนดั่งไฟ เหมือนการเคี้ยวก้อนถ่านที่มีไฟแดงๆติดอยู่ หลังจากนั้นผมก็นอนต่อ แต่ปรากฏว่านอนไม่หลับ เนื่องจากภายในปากปวดแสบไปถึงลำคอ อาการหนักที่สุดก็คือตรงบริเวณลิ้น การเคี้ยวยาวิเศษจากสวรรค์เป็นการรวมพลังวิเศษจากสามโลก หนึ่ง คือโลกแห่งสวรรค์ ที่มีพลังวิเศษจากเทพเทวดา ได้ประทานโอสถทิพย์ให้มา สอง โลกมนุษย์มีพลังฌานญาณบารมีของหลวงปู่สวง สาม โลกแห่งนรกภูมิ มีท้าวยมราชและท่านยมพบาล ท่านได้มาจารหรือเขียนยันคาถาบนใบพลูทั้งสองใบ ซึ่งไม่ต่างอะไรกับการได้รับลายเซ็น อนุญาตจากเจ้าแห่งชีวิตและเจ้าแห่งนรกให้พระนางผมหอม ให้ท่านหายเจ็บป่วยมีชีวิตอยู่ต่อไป นี่จึงเป็นเรื่องกรณีพิเศษเบอร์หนึ่งของแต่ละโลกรวมทั้งสามโลกมารวมกันเป็นหนึ่ง แบบที่ไม่เคยมีมาก่อน หลังจากเคี้ยวโอสถทิพย์แล้ว ผมก็นอนไม่หลับ เนื่องจากเจ็บแสบลิ้นและปวดระบมหมดไปทั้งปาก ขนาดกลืนน้ำลายก็เจ็บลิ้นเจ็บคอ เวลาคอแห้งจะดื่มน้ำก็ต้องค่อยๆเอียงปากจิบน้ำทีละน้อย เมื่อนอนไม่หลับ ผมจึงออกเดินทาง ออกจากโรงแรมห้องเบอร์หนึ่งศูนย์แปดตอนเวลาตีสองสิบเอ็ดนาที ผมขับรถจากอำเภออลองเวง ไปตามถนนเลียบชายแดนฝั่งกัมพูชา มุ่งหน้าไปทิศตะวันออก ไปหนึ่งร้อยสิบสองกิโล แล้วเลี้ยวขวาไปเขาภูตะแบง อีกหนึ่งร้อยแปดกิโล รวมระยะทางสองร้อยกว่ากิโลเมตร เมื่อผมรับคณะทีมงานห้าคน รวมกับผมเป็นหกคน ที่จะไปร่วมทำพิธีในปราสาทบายองกอบนพนมบายัน ซึ่งอยู่ห่างจากเขาภูตะแบง สี่ร้อยกิโลเมตร เมื่อคณะเราได้เดินทางไปถึงเชิงเขาบายองกอ ก็ทำความรู้จักกับคนแถวนั้น แล้วฝากรถยนต์เอาไว้ที่เชิงเขา เพราะรถยนต์ขึ้นเขาไปไม่ได้
นี่มาจำตัวเลยจ้ะเจริญ ศาลมีเตือบนะฮะ แปลเป็นไทยว่าศาลแม่ทัพนะฮะ ตรงนี้ก็ได้จุดธูปสิบสองดอกนะฮะ มีสั้นสิบแล้วก็ยาวสุดเนี่ยสองดอก
หลังจากที่ผมได้จุดธูปบอกกล่าวที่ศาลแม่ทัพแล้ว
รวมเป็นสิบสองดอกนะฮะ ธูปใหญ่
คณะเราหกคนก็ได้ขึ้นมอเตอร์ไซค์รับจ้างขึ้นเขาไปคนละคัน รวมทั้งสิ้นเจ็ดคัน เรามาหกคนแต่จ้างเจ็ดคันก็เพราะว่ามีคันหนึ่งเขามีตะกร้ารับบรรทุกสัมภาระต่างๆ ที่คณะเราต้องนำขึ้นไป เพราะคณะเราจะนอนค้างคืนด้านบนเขาหนึ่งคืน
មានផ្ទះក្នុងនេះ
មានតែនេះការមានតែរោងគេលក់អីចឹងប្រទេសមេគេមកឲ្យមេប៉ុស្គេឲ្យធ្វើអញ្ចឹង
អឺ ភ្លើងសូឡាទៅដាក់យូរនៅ
ទៅដាក់ដែរ
อันนี้ปราสาทพระโคพระแก้วนะ โคแก้วตรงนี้ ตรงนี้ อันนี้ปราสาท พระโคพระแก้ว ทางขึ้นไปปราสาท
នេះពីដើមគេហៅប្រធានគោគេហៅប្រធានគោប្រធានគោប្រហែលជាប្រធានគោអញ្ចឹងយកអង្គព្រះគោមកដាក់នឹងហៅប្រធានគោតែឥឡូវបែកមកប្រាសាទព្រះគោព្រះកែវណា
ปราสาทพระธาตุโค เขาเอา พระธาตุโคมาไว้ที่นี่
ធំ
ก่อสร้างมาชนะ
ប្រាំមួយរយដប់ប្រាំ កសាងរយៈពេលម្ភៃឆ្នាំ
สร้างปราสาทนี้
ឆ្នាំប្រាំមួយរយសាមសិបប្រាំ
คศ ก่อสร้างมันใช่มัน
ឆ្នាំប្រាំមួយរយដប់ប្រាំ
ประมวลปรำ
ប្រាំមួយរយដប់ប្រាំរហូតដល់ឆ្នាំប្រាំមួយរយសាមសិបប្រាំកសាង
ปราสาทพระโคแห่งนี้เขาบอกว่าสร้างในยุค
កសាងតាម ចំនួន ពីពី ពីចំនួន
คริสตศักราช หกร้อยสิบห้า ใช้เวลาในการสร้าง ยี่สิบ ปีสร้างในสองยุค เมื่อเราเอายุคปัจจุบันคริสตศักราช สองพันยี่สิบสาม ลบด้วยคริสตศักราช หกร้อยสิบห้า ก็ได้ระยะเวลา หนึ่งพันสี่ร้อยแปด ปี ปีนี้พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ลบด้วย หนึ่งพันสี่ร้อยแปด ปี ก็จะได้ผลออกมาว่า ปราสาทหลังนี้สร้างในประมาณปีพศ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบแปด หรือในยุคพุทธศตวรรษที่ สิบเอ็ด ถึง สิบสอง จากปราสาทพระโคนนทิมองไปทางด้านทิศใต้ เราก็จะเห็นยอดเขาปราสาทบายองกอ ซึ่งเป็นจุดหมายปลายทาง ที่คณะเราเดินทางมาตามคำบอกเล่าของอาจารย์หญิง หลังจากที่คณะเราได้สักการะและชมปราสาทพระโคแล้ว คณะเราก็ออกมาจากปราสาทพระโค ช่วยกันหอบหิ้วเสบียงอาหารและสัมภาระอื่นๆ ที่มอเตอร์ไซค์รับจ้างบรรทุกขึ้นมาจนถึงยอดเขาที่ชันมอเตอร์ไซค์ขึ้นไปไม่ได้
อันนี้เรื่องตัวนะ
អង្គរូបតកោនិងរូបសម័យអ្នកខ្លួន
เอาไปมีละคุณ อันนี้ขึ้นไปที่ถ้ำพระโคแล้วก็พระนางซ่อนนะฮะพระซ่อนก็คือภูมิโปนพระนางซ่อนตัวถ้ำที่พระนางซ่อนตัว
คณะเราหอบหิ้วสัมภาระขึ้นมายังบริเวณหน้าปากถ้ำภูมิเปรียเนียงเลี้ยคลูน ซึ่งแปลเป็นไทยว่า สถานที่พระนางหลบซ่อนตัว ด้านหน้าเป็นถ้ำฤาษี พอเดินต่อไปด้านข้างก็จะเป็นถ้ำพระนางซ่อนตัว เมื่อผมได้ยินคำว่าสถานที่พระนางหลบซ่อนตัว ผมถึงกับตะลึง เพราะว่าคำนี้ไปตรงกับคำว่า ปราสาทภูมิโปน ตั้งอยู่ตำบลบ้านดม อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ เพราะคำว่าภูมิเปรียเนียงเลี้ยคลูน มีความหมายว่าสถานที่พระนางหลบซ่อนตัว ส่วนปราสาทภูมิโปนมีชื่อเต็มๆว่า ปราสาทเปรียเนียงปูน อันมีความหมายว่า เป็นปราสาทสถานที่พระนางหลบซ่อนตัว เพราะภาษาเขมรคำว่าปูนกับเลี้ยคลูนสองคำนี้มีความหมายเดียวกัน คือหลบซ่อนกับซ่อนตัว เพราะคำว่าปูนหมายถึงการหลบซ่อน ส่วนคำว่าเลี้ยคลูนหมายถึงการซ่อนตัว ที่ปราสาทภูมิโปนอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์มีตำนานเล่าว่าเป็นสถานที่หลบซ่อนตัวของเปรี๊ยะเนียง เด๊าะธม ซึ่งแปลเป็นไทยว่า ปราสาทสถานที่พระนางนมใหญ่มาหลบซ่อนตัว ณสถานที่แห่งนี้มีตำนานพระนางผมหอม อันเป็นที่มาชื่อคลิปว่าหลวงปู่สวงช่วยพระนางผมหอม เรื่องราวเปรี๊ยะเนียงเด๊าะธมหรือว่าพระนางนมใหญ่ ทำไมถึงเกี่ยวข้องกับพระนางผมหอม เรื่องราวสองสถานที่แห่งนี้เกี่ยวข้องกันหรือไม่อย่างไร แล้วหลวงปู่สวงท่านเกี่ยวข้องเรื่องนี้อย่างไรกัน เป็นเรื่องที่น่าสนใจอย่างยิ่ง ผมได้สืบค้นหาข้อมูล และหาหลักฐานเชื่อมโยง ขอให้ทุกท่านติดตามรับชมในคลิปหน้าตอนต่อไป รับรองสนุกตื่นเต้นอย่างแน่นอน คลิปนี้ผมขอจบแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับทุกท่าน